มา เราจะมาลอง FC Tactical กันหน่อย ความมันจากที่เรารัก 2 เกมมาเจอกัน คุณรักฟุตบอล คุณรักแท็กติก คุณรัก EK ซึ่งกูนั้นไม่รักทั้งคู่นะครับ อุ้ย ซอนฮึงมิน ยินดีต้อนรับสู่เทคนิค Tactical ซอนฮึงมินพูดไทยได้ด้วย แตะไปที่เบร์นาโด นี่คือส่งให้เบร์นาโด ไปกันต่อเลย ลูกบอลจะเลี้ยงไปทิศทางที่พวกเขาหันหน้าอยู่โดยอัตโนมัติ เปลี่ยนทิศทางการเลี้ยงโดยการลากนิ้วไปตามทิศทางที่ต้องการ องลีไม่ให้องลี ฮาแลนด์โดนประกบ3 match up เกิดขึ้น เลี้ยงลูก อ๋อ ชิงบอล1-2ว่าทู ชิงกันตัวนี้ อ่ะ ฮาแลนด์ยึกยักหลบ ฮาแลนด์ one two เฮ้ย ภาพมันก็สวยอยู่ปะ มันก็พอได้อยู่นะฮะ ดูในมือถือผมว่าสวยอยู่นะ ดูในของจริงเนี่ยผมขอดูหน่อย ดูในของจริงภาพมันอาจจะทุเรศนิดนึงนะ แต่ดูในมือถือผมว่าภาพสวยอยู่นะ skill move ไม้ตาย Chaotic Burst อะไรครับจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องยิง ลูกยิงลูกไฟ เคป้าคือ 1-0 โดยเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ โอเคมา คือระบบเกมมันคล้ายๆ MEK กับตันสื่อประสาทดีมทีมเลยไง ที่ผมเล่นอยู่ไง แต่ว่าผมอยากลองมานานแล้วนะครับผมมาขอลองหน่อย เฮ้ย เราได้ซอนฮึงมินแจกฟรีว่ะ มา ซือบาปุ้ย Technical Smash Step Up Scout โอ้เอ็มบัปเป้ด้วยเอ็มบัปเป้เก่งปะ เอ็มบัปเป้เก่งวะ Flashback Scout เดอบรอยนอยเออร์ซูเล่โมดิก Icon Scout ผมว่าน่าจะดีสุด โห พ่อมึงเชียองลีนี่อุ้ยโห โหขอดูหน่อยดิ Icon Scout โยฮันครับกุลิต มันมีหมดนี่แล้วเหรอ กุลิตเลยเหรอฮะ เฮ้ย เกมมันเพิ่งเปิดไปอ่ะมันมีไอคอนแบบกุลิตโยฮันครับไอ้เหี้ยแล้วมันมีจอร์จเบส วิดิช เทเซเก้เชียเลอร์ เน็ตเวดบาร์นส์ หาของอัพดาว ดาวจะเพิ่มเวลตันนะครับจาก60เป็น4ดาว อ๋อ แต่ว่าคือตัว3ดาวมันก็เพิ่มเป็น5ดาวได้ใช่ปะล่ะ แบบนั้นผมก็คิดว่าก็ไม่มีปัญหานะ S plus ใช่ไหม S plus อ๋อ S plus คือ5ดาวใช่ไหมครับ อ๋อ ดังนั้นคือไอตัวนี้พวกนี้ยังไงมันก็อัพได้5ดาว อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ นี่ไง อย่างไอพวกเนี้ย อัพไม่ได้ ตัวนี้คือตัน4ดาว พวก S plus คือจะอัพได้ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอยากจะดูครับว่า1 multi เนี่ยมันใช้ 3,000 ตัวครับ 3,000 ตัวมันเท่ากับกี่บาทครับ โอ้ 1,500 multi ละ 1,500 เหรอแชทเกมนี้แจกเยอะแต่กาชาก็เกลือเหมือนกัน คือ multi ละ 1,500 เหรอครับ หนักเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับมา 15% ลุย ไป 15% โอกาส 4 ครั้ง แห้งแบบนี้แห้งแน่นอนน่า แห้งแน่นอน โอ้โห 15% นะครับ โอ้โห 15% เมื่อส่งค่ายเกมสุดยอดตัวแดกเงินมา combo กัน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนโกคูฟิวชั่นกับเบจิต้า เหมือนโกเทนฟิวชั่นกับทรัง เหมือนเบาหวานฟิวชั่นกับมะเร็ง แก้ไขสมาชิกเหมาะสมสำหรับโค้ชแก้ไขโดยรวม มา ระบบ 4-4-2 นะครับผมนำทีมโดยซอนฮึงมิน เฮ้ยแล้วน้อง หมูโกโก้ว่ะ หมูโกโก้เราต้องเป็นปีก เย้ เลี้ยงบอลสุดห้าวไปยาฮู มา kick off ขอลองดูหน่อย เผื่อมันนะครับแมตช์มึงยังสอนโอ้ยสอนเลยเนี่ย คานว่ะ ไอ้เดี๋ยวพี่ซอนหนึ่งมินใส่หัวไปคุณชนะแมตช์เอาแต่เมื่อพลังสูงกว่าคู่แข่งอ่ะ ทุกคำสั่งของคู่แข่งก็สูงกว่าแต่คุณจะมีโอกาสชนะ match up ต้องเดาทางให้ถูกถ้าคุณคิดว่าจะเลือกเลี้ยงบอลต้องเลือก tackle ถ้าจ่ายบอลทิ้ง one two ต้องสกัดบอล interception ชนะ match up ความเข้ากันได้ของคำสั่ง เย็นเค ไปแล้วอย่าวิ่งเหยาะๆ ต่อจากนั้นผู้ใหญ่เอารู้แล้วเนี่ยก็เป็นบนนั้นทางเลี้ยงลูกเรื่องบล็อกนะยิง ดูแล้ว ทำไมแม่งก็มาครับกูอีก จังหวะที่ใช้ skill move อ๋อโอเคโอเค สอนเราใช้ skill move เลี้ยงบอลสุดระห่ำ ระห่ำยังไงครับเลี้ยงไปเอาปากกัดชาวบ้านเขา เลี้ยงบอลสุดระห่ำทำให้เรามี skill ทำให้เรามีค่าพลังเยอะขึ้นต่อให้เดาทางถูก โอ้แต่นี่คือเดาไม่ถูกนะฮะ ไป ซอนมินเลี้ยงเดี่ยวเจอกับสเวนเบิร์กนะครับผม เราจะทิ้ง one two ไกลๆ เดาไม่ถูก one two ไปแล้ววิ่งอึ๊บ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 เธอไอ้นาย โอเคมา ไม่เป็นไรถือว่าเราซ้อมนะครับไม่ให้กูยิงเลยขอยิงหน่อยก็ไม่ได้ แต่ถามว่าเฟรมลื่นไหมเฟรมลื่นนะ เฟรมลื่นนะ เอ๊ ได้ชูถ้วยก่อนอาร์เซนอลนักเตะทีมสเปอร์แล้วคือซอนฮึงมินเขาไปทำกรามมาเหรอวะเนี่ย ทำไมซอนฮึงมินกรามเขาเป็นแบบนั้นครับ อ๋อนี่เราต้องเล่นอันนี้ชนะไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันก็จะได้ของไปเรื่อยๆใช่ไหม มันแจกเพชรเลยนะหนึ่งด่าน หนึ่งด่านแจก100 กว่าเพชรเลยเหรอ ฮาแลนด์35 บาท ผมนึกว่ามุก เฮ้ย เออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งนึกว่ามุก35 บาท เรารับตรงนี้อีกนะครับ เราเค้นเพชรตอนเว้ยมันกดอันนั้นก็โหลดกดไอ้นี่ก็โหลด อันนี้ item แบบไม่มีอะไรเลยนึกว่าจะมี item ในกระเป๋าผมอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ย เลกูล่าการันตีเอ้ยยังไงวะเนี่ยเอ้ยเปิดตู้เหรอ เฮ้ย การันตี การันตี3 ดาวมาดูดีกว่าใคร อ๋อมันจะเป็นหน้าจอเหมือนลุงๆนิดนึง ฮึบ โชะเอ๊ะ3 ดาวคือสีทองวิ ฟิลโฟเดนครับผม เอามาก่อนดีกว่าตัวเงินกูแน่นะครับ ซาอุดีอาระเบียลีก อ๋อนี่อันนี้คือระดับความยากมันจะยากขึ้นเรื่อยๆปะ เรตติ้ง200,000ได้อยู่นะฮะไปครับ เอาลิยาร์ดว่ะ เอาลิยาร์ดตัวกระโปกไม่ต้องกลัว ไคเซโด โห โยนยาวสุดแจ๋วอ่ะ ไปไคเซโด โยนยาวสุดแจ๋วแจ๋วจริง แจ๋วไม่แจ๋วจริงเว้ย ข้ามหัวได้ไหม ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน เราแพ้ทางนะครับ ช็อตเลี้ยงบอลสุดห้าวอ๋อมันช็อตเลี้ยงบอลสุดห้าวนะครับ ยังเลี้ยงออกมาได้ โยนเข้าไปในกรอบ เอ้าถึงตีนเลยเหรอ มันถึงตีนเลยเหรอครับ อ๋อมันเคลียร์เสมอเหรอครับแล้วผมต้องการเป็นยังไงวะถึงจะกันเคลียร์ได้ เอ๊แล้วเวลาศัตรูมันเคลียร์เอ๊ตะกี้ผมโยนอุ้ยเหี้ยแล้ว เอาลิยัด นาธานโจร กระแทกไหลอย่างแรงแล้วกันเอาไหลไปแดกไอ้หน้า จาน ไม่ฟาวฟิลโฟเดน ปะทะพลังแรงและชิ่งบอล เชี่ยเอ้ยไม่มีคนให้ โยกหลอก โยกหลอกเล็กทัสสุดแกร่งนะครับ ฮึบ นี่ ตัวแรกหลบเป็นควายเลยครับ เอ้ยกดผิด ไม่เป็นไร เรายิงเลยครับไล่ล่าท้าชนเลยครับอากอบ ไปยิง อุ้ย โอ้ตึงตึงตึง ไม่ได้บอดควายๆแล้วสินะ ตูเล่สกัดบอลจอมวิ่งสปีดสเปนเตอร์ประตม ชื่อยาวเหลือเกิน ตูเล่ ยิงแม่งไปเลยนอกกรอบ ซาบายซาบาย easy นะครับ วายวิ่งไม่ทันอะดิตัด โดนมงไปเลยซอนทึงมิน โซนาโด โคก แล้ว ซาบายซาบาย easy เอ้ยสนุกดี สนุกดีนะแต่ว่า มันอยู่ในความมันอยู่ในจุดกึ่งกลางเว้ย นี่ ปะทะพลังแรงแล้วชิ่งบอลวันทู ฮึบผัววิ่งแล้วผัว ยิงแม่งเลยนะครับ ประตูน้ำ แล้วมึงมาจากไหนเรียบร้อย ชอบเลี้ยงบอลสุดห้าว โชว์ ไอ้ยี่มันทำให้ผมรู้สึกสนุกตอนเหมือนตอนเล่นสื่อภาษาเข้าใจปะ ตอนเล่นสื่อภาษามันแบบนี้มันก็สนุกดี ใช่ไหม แล้วตัว5ดาวรอตัว5ดาว ตบเข้ากลางมา วันเล่ไป หวดกันไหมบอลต่ำ อุ้ยสกิปบอลแต่ว่า ไม่ไหวโอ้โหยี่ลำคาญจริงเอ้ยชนเสา 5% มั้ยเนี่ยทำไมมันชนเสาบ่อยอย่างวะฮะยิงแม่งไปเลยแบ็คเติมขึ้นมาได้ โอ้ โห วันเล่ระดับสูง ฮึบ อันนี้เบียวอยู่ แสงสีเยอะดีเอ้ยอ้ออะไร ไอ้เหี้ยชนเสาแล้วชนเสาอีก โอ้ยัง โอ้ คือแบบว่ามัน5% มาชนเสาเหมือนใน EK ชนเสา 5% นะครับ ชิวๆได้อยู่ชิวๆของแจกอีเวนต์ เพราะว่าเดี๋ยวเราพอก่อนดีกว่า เฮ้ยมาลองดีกว่าที่คิดนะครับ อย่างนั้นผมว่ามันเอาไปเล่นเพลินๆได้อยู่ คือมันเป็นเกมแนวที่แบบว่าผมชอบอยู่แล้วไงใช่ไหมแนว EK อ่ะนะครับแนว tactical แบบเนี้ย ผมชอบแนวนี้อยู่แล้วก็เลยเล่นได้เลยสบายๆคือมึงก็วิ่งแทรกเข้ามาดิ โอ้ยเด็ก เฮ้ย yes เพลงประกอบคาวบอยมา ลุย ว้าว สวัสดีครับฟีฟ่าท้าเกรียนครับผมรู้หรือยังนะฮะว่าพี่ปุ้ยตอนนี้ stream ที่ไหน ใส่เสื้ออย่างนี้จะไปที่ไหนได้ก็ต้องเป็นซุปครับผมอย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ